ไปซื้อของกับแม่ตอนเด็กเด็ก
ลืมอะไรวะ เอ๊ะลืมไข่ เดี๋ยวแม่ไปเอาไข่ก่อนเฝ้าของด้วย ฮะอ่ะอ่ะ แม่รีบมาได้ไหมคะ เอ๊ะช้าๆก็ได้ค่ะ แม่คะ แม่ แม่คะแม่ โอ๊ย ลองทำไม เรียบร้อยนะคะ ไปขึ้นรถไป
แนนลูก อะไรแม่ แนน โอ๊ย อะไรแม่มีอะไรแนนลูก โอ๊ยอย่างเล่นเก่งเลยอะ มีอะไรอีกล่ะ อะไรแม่ เรียกหนูทำไม แม่เรียกหนูมีอะไร แม่ แนนมาช่วยแม่ขนของหน่อยลูก มาช่วยแม่สิลูก แนนมาช่วยแม่สิลูกยืนรออยู่ร่ำไร
每次都想装，次都想装，中黑指甲，每次都想装，次都想装，中黑指甲，每次都想装，次都想装，中黑指甲。